สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่าวันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับครูสุนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนแสนสนุกนะคะของคุณครูสุ เอ๊ะวันนี้ เป็นวันอะไรคะเด็กๆอ่าใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สามนะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ ในเรื่องการดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆ และจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาติด้วยนะคะเด็กๆ แต่การดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆนั้น เด็กๆก็ได้เรียนรู้ กับครูสุและครูแป๋วในแต่ละวันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้คุณครูสุก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องวันพ่อแห่งชาติ นะคะ ก่อนที่เด็กๆนะคะจะเข้าไปสู่บทเรียนนะคะ เราคุณครูสุนะคะ ก็มีบทเพลงนะคะ พระราชาในนิทานนะคะ ให้เด็กๆได้ชมและรับฟัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่ารา ชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
เด็กๆมาเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยวันสำคัญ เรื่องวันพ่อแห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกๆปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาท่านเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติไทยนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์คือเด็กๆทราบไหมคะคืออะไร ดอกพุทธรักษา ดอกพุทธรักษาหมายถึงพระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น แต่เอ๊ะสีประจำพระองค์ก็คือสีเหลือง ยังเป็นสีประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งการมอบดอกพุทธรักษามาให้กับคุณพ่อ เปรียบเสมือนกับการบอกถึงความรัก ความเคารพ ผู้ที่สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้กับครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ พระราชกรณียกิจนะคะในรัชกาลที่เก้านะคะลูกๆ ท่านเป็นผู้ก่อสร้างโครงการต่างๆมากมายเลย พระองค์ท่านพระราชทานโครงการแก้ไขปัญหาในประชาชนมากกว่า สี่พัน โครงการนะคะเด็กๆ อย่างเช่น โครงการหญ้าแฝก โครงการฝนหลวงรอเก้า โครงการช่างหัวมัน และโครงการที่สำคัญอีก คือโครงการทฤษฎีใหม่หัวใจเศรษฐกิจพอเพียง เด็กๆหลายคนคงรู้จักกันแล้วว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร พระองค์ทรงสอนให้เรารู้จักกิน รู้จักใช้ จะได้มีชีวิตที่สุขสบายนะคะเด็กๆ และเรียบง่ายไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ กิจกรรมที่ปฏิบัติในวันพ่อแห่งชาติ ประชาชนจะร่วมใจใส่เสื้อสีเหลืองร่วมพิธี มีถวายพระพร แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนั่นเองนะคะลูก และจะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันพ่อ และยังถือว่าในวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ การแสดงความกตัญญูต่อคุณพ่อ เด็กๆนำดอกพุทธรักษามากราบคุณพ่อนะคะ แสดงความรักต่อคุณพ่อ และเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือ ทำให้คุณพ่อชื่นใจนั่นเองนะคะ เด็กๆ กิจกรรมที่ทำร่วมกับคุณพ่อนะคะ อย่างเช่นการปลูกต้นไม้ การดูแลต้นไม้ ใช่ไหมคะ การทำงานบ้าน ช่วยเหลือคุณพ่อต่างๆ ที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ และการช่วยเหลือการทำงานบ้านนั้น เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อทำได้ทุกวันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ไปเตรียมแบบฝึกเล่มร่องรอยและอุปกรณ์การเรียนนะคะ และสมุดการบ้านเล่มสีเขียว วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เราจะมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆ จะอยู่หน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆเปิดเล่มร่องรอยเลยนะคะ วันนี้คุณครูสุจะมาสอนเด็กๆในหน้าที่ สามสิบเก้า หน่วยที่ สิบเก้า ฤดูกาลน่ารู้ เรื่องที่ ห้า การดูแลตนเองในฤดูกาลต่างๆ เด็กๆฟังโจทย์เลยนะคะ คุณแม่พาเด็กๆไปซื้อชุดกันหนาว เด็กๆช่วยนับจำนวนเสื้อกันหนาว เพื่อเรียงลำดับ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ อาราบิกนะคะ และ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ นะคะ เป็นเลขไทย เด็กๆมาดูรูปภาพนะคะ คุณแม่พาน้องมาซื้อเสื้อกันหนาว เด็กๆมาดู นะคะ แปดสิบเอ็ด เลขอาราบิกและ แปดสิบเอ็ด ไทยอยู่ในเสื้อสีชมพู และต่อมา แปดสิบเอ็ด แล้วเด็กๆก็ต้องไปเขียน แปดสิบสอง เป็นเลข อาราบิก แล้วก็เป็นเลขไทยนะคะ แล้วก็ แปดสิบสาม เขามีเขียนมาให้แล้วนั่นเด็กเสื้อสีม่วง เด็กๆก็เติมนะคะ จนถึง เก้าสิบ นะคะ และเด็กๆก็ลองนับดูว่า เรามีเสื้อ กันหนาวนะคะ ทั้งหมดกี่ตัว และให้เด็กๆนะคะ เติมในช่องว่างด้านล่างด้วยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สี่สิบ เด็กๆสังเกตสิ่งของเครื่องใช้ในฤดูกาลต่างๆ แล้วเลือกระบายสีภาพที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้ของฤดูนั้นๆ ในผังต้นไม้ให้ถูกต้อง เด็กๆมาดูช่องสีเขียว เขียนว่าสิ่งของที่ใช้ในฤดูกาลต่างๆ อ่ะ เด็กๆมาดูดวงอาทิตย์ฤดูร้อนนะคะ จะอยู่ในช่องสีเหลือง เด็กๆว่าอุปกรณ์เครื่องใช้และเสื้อผ้าที่ใส่ในฤดูร้อนนั้น นะคะ มีอะไรบ้าง เด็กๆมองเห็นหรือยัง ถ้าเด็กๆเห็นแล้ว เด็กๆบอกครูสุสิคะว่ามีสิ่งใด นะคะ ที่เราจะต้องสวมใส่ในฤดูร้อน เอ๊ะ ได้แก่อะไรนะ พัดใช่ไหมคะ และอะไรอีกคะ เสื้อกล้ามนะคะ และอากาศมันร้อนเราต้องใส่หมวกกับใส่แว่นนะคะ เด็กๆระบายสิ่งของนะคะเหล่านี้นะคะ ต่อมาเด็กๆมาดูฤดูฝน สิ่งของเครื่องใช้นะคะ ชนิด อ่า ชนิดใด นะคะ ที่ตรงกับ ฤดูฝน ได้แก่อะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูซิ ได้แก่อะไรนะที่เราต้องใช้สิ่งของที่ใช้ในฤดูฝน ได้แก่ร่ม ใช่ไหมคะ รองเท้าบูท และมีอะไรอีกนะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ถ้าเด็กๆ แล้วก็มีอะไรคะ เสื้อกันฝน เด็กๆก็ระบายสี มาดูฤดูสุดท้ายก็คือฤดูหนาว เด็กๆลองสังเกตสิ่งของเครื่องใช้ที่เราต้องใส่ในฤดูหนาวนะคะ และจากนั้น เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงาม เปลี่ยนสีด้วยนะคะ จากนั้นเด็กๆมาดู ใบ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ เรื่องที่หนึ่งการเกิดฤดู บอกว่าเด็กๆระบายสีภาพการทำฝนเทียมให้สวยงามนะคะ เด็กๆ การทำฝนเทียมเป็นการสร้างให้เกิดฝนตกในพื้นที่แห้งแล้ง โดยการโปรย เม็ดน้ำแข็งแห้งหรือน้ำเกลือจากเครื่องบินไปในอากาศเมื่อรวมตัวกันในก้อนเมฆก่อตัวรวมกันเป็นก้อนเมฆอ้วนๆแล้วตกลงมาเป็นเม็ดฝนใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ และเปลี่ยนสีให้คุณครูสุด้วยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ไปหยิบสมุดการบ้านเล่มสีเขียวนะคะ วันนี้ครูสุจะมาสอนเด็กๆในวิชาภาษาอังกฤษ แปลเป็นไทย เด็กๆเขียนวันที่ สาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วเด็กๆก็เขียน หนึ่ง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งถึงสออิบอสิบนะคะ และเด็กๆก็เขียนโจทย์แปลเป็นไทย วันนี้คุณครูสุจะสอนในด้านให้เด็กๆนะคะ เขียน อะ คำว่าอะคุณครูสุบอกแล้วว่า อะคือการแทนค่า การนับสิ่งของเครื่องใช้หรือสัตว์ต่างๆที่นับได้หนึ่งนะคะ นับได้หนึ่ง อย่างเช่น มาดูโจทย์ของเรา a cat a cat นะคะ แมวหนึ่งตัว นะคะ เด็กๆก็เขียนมอแอวอแมว หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง แล้วก็ตออัวตัว แมวหนึ่งตัว บรรทัดต่อมาเด็กๆก็ a bat แปลว่าไม้ปิงปองหนึ่งอันนะคะ เด็กๆก็เขียนไม้ปิงปองหนึ่งอันนะคะ มอไอไม้ไม่โทไม้ ปออีงอปิง ปอองอปอง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง แล้วก็อไม่หันอากาศนออันนะคะ ไม้ปิงปองหนึ่งอัน ต่อมา a hat หมวกหนึ่งใบ และต่อมาก็คือ a mat เสื่อหนึ่งผืน ต่อมาก็คือ a rat หนูหนึ่งตัว จากนั้นเด็กๆก็เขียนชื่อจริงนามสกุลจริง อนุบาลปีที่เท่าไหร่คะ อ่า และเลขที่เท่าไหร่คะ เด็กๆก็ใส่ลงมาให้ครูสุด้วยนะคะ และอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ ในเรื่องวันพ่อแห่งชาติแล้ว หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ เด็กๆลองบอกคุณครูสุดิคะ ว่าเด็กๆทราบถึงอะไรแล้วบ้าง เอ๊ะ คุณครูนะคะได้ทราบถึงประวัติของท่านในรัชกาลที่เก้าและวันที่ท่านสวรรคต เอ๊ะ แต่วันที่เท่าไหร่นะ วันพ่อแห่งชาติใช่ไหมคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆ วันที่ห้านะคะ ธันวาคมของของทุกๆปีนะคะ และเป็นวันอะไรอีกด้วยคะ เป็นวันชาติใช่ไหมคะเด็กๆ และเราก็ได้เรียนรู้สัญลักษณ์ ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ประจำ พระองค์คือดอกอะไรคะ ดอกพุทธรักษา และมีสีอะไรที่คะที่ประจำ พระองค์ก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมาก และกิจกรรมต่างๆในวันพ่อ และสุดท้ายการแสดงความกตัญญูและการปฏิบัติตนนะคะ ต่อคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆทำอย่างไรคะ บอกครูสุสิอ่าเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆต้องปฏิบัติตนเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ และพูดจา ให้มีคำที่ลงท้ายคะครับ เป็นเด็กที่น่ารักช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ไม่เล่นมือแต่มือถือดู YouTube นะคะเด็กๆ และเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเล่มแบบฝึกใช่ไหมคะ ล่องลอยสองหน้า และเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในกิจกรรม ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ และ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องอะไรนะ ในสมุดเล่มสีเขียวใช่ไหมคะ แปลเป็นประโยคเลยนะคะ แปลเป็นไทยให้ถูกต้องนะคะ สุดท้ายนี้ครูสุนะคะ ฝากให้เด็กๆอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถึง ยี่สิบห้า เด็กๆหัดอ่านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูสุนะคะ จะมาทบทวนนะคะ ให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่ง และในวันนี้ครูสุก็ฝากนะคะ ให้เด็กๆอัดวิดีโอ การ ไหว้ คุณพ่อ การปฏิบัติตนในการช่วยเหลืองานบ้านนะคะ ส่งวิดีโอมาให้คุณครูสุด้วย และแสดงความรักกับคุณพ่อด้วยนะคะ โดยการทำอะไรคะ กอดหอมและเป็นเด็กดีนะคะ เด็กๆอย่าลืม อ่ะวันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ